สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มานะฮะเราเอาข้าวไปเอาข้าวเอาเสื้อผ้านะ เอาข้าวเอาเสื้อผ้าแล้วก็ไปส่งงานด้วยเนาะนะส่งงานด้วย นะครับไปส่งงานที่ดอนทองด้วยเนาะแล้วก็เดี๋ยววันนี้วันนี้น่าจะนะฮะน่าจะ ส่งงานหลายหลายนี่อยู่นะฮะไปไปรถติดแล้ว โอ้โหรถเยอะมากวันนี้นะฮะวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์ สุดสัปดาห์ โอ้โหอีกฝั่งหนึ่งก็เยอะวันนี้นะครับขับรถ <coughs> เมื่อเช้าไปเมื่อเช้าไปแล้วคันหนึ่งนะฮะคนงานใหม่ นะฮะคนงานใหม่ขับรถนะฮะพนักงานขับรถคันใหม่นะครับ กับเพื่อนกันนั่นแหละนะครับ อยู่ด้วยกันมานานนะครับผมเนาะคนอ่าคนขับรถใหม่นะครับ อยู่ด้วยกันมานาน ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากเลยนะฮะตอนนี้เมื่อวานนี้อบอ้าววันนี้ครึ้มๆนะฮะเมื่อคืนหนาวนะครับ โอ้โหเล่นเอาซะปวดหัวเลยนะครับ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเด้อนะครับ เราไปส่งดอนทองนะฮะเที่ยวที่สองนี่น่าจะ น่าจะไปที่อื่นนะครับน่าจะไปส่งที่อื่นนะครับ ตอนนี้ไปส่งที่ดอนทองก่อนนะครับ ก็จะมีใบนะฮะมีใบแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาให้เฮียเขาด้วยนะครับ วันนี้รถเยอะมากนะรถเยอะแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ วันนี้อากาศแบบ มีลมนะฮะมีลมพัดมีลมหนาวพัดเฉยเลยวันนี้นะฮะเมื่อวานนี้ร้อนตับแตกเลยนะฮะเมื่อวานนี้ร้อนแบบ เมื่อวานนี้อบอ้าวนะครับเราคิดว่าฝนมันจะตกซะแล้วนะครับผมเนาะเมื่อวาน แต่ก็ตกมาปลอยๆนะฮะตกเย็นมานะฮะอากาศมันครึ้มนะคิดว่าฝนตกฝนน่าจะตกไกลนะครับผมแล้วก็เราก็ได้ได้รับอานิสงส์ตรงนั้นด้วยนะครับอานิสงส์ในความเย็นนะครับ อ่ะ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  นะฮะวันนี้ลมแรงจริงนะฮะยอมรับว่าวันนี้ลมแรงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอบอ้าวเดี๋ยวฝนนะครับเป็นอย่างนี้แหละนะฮะไม่รู้อากาศของเราประเทศไทยเราจะเป็นยังไงบ้างเนาะ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้ไม่รู้เนาะนะครับ นะเข้า นะฮะหน้าร้อนจะมาก่อนนะฮะหน้าร้อนจะเข้ามา เข้ามาไวนะสำหรับปีนี้เนาะนะฮะ ที่อื่นก็มีพายุฤดูร้อนมีลูกเห็บตกนะครับ นะฮะลมกระโชกแรงนะครับ นะฮะ พูดถึงก็โอ้โหก็ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ พายุฤดูร้อนนี่ระมัดระวังกันหน่อยเด้อนะครับ อะไรกัน รถติดอะไรตรงนี้ไม่เคยติดเลย แล้วใหญ่มาติดเอาวันนี้ นะฮะเส้นนี้ไม่เคยติดเลยนะ มีอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่มีเหตุอะไรขัดข้องนะ ผมคิดว่าน่าจะมีอะไรขัดข้องบ้างแหละนะฮะ มีด่านปะ ด่านไม่น่ามีอ่ะนะฮะ น่าจะมีอย่างอื่นแหละนะครับ อืมรถไม่เคยติด ป้องกันไว้ก่อน นั่นก็คือ รัดเข็มขัดนะจ๊ะ ติดอะไรกันเอ่ย ก็ไม่มีอะไรนี่นะ ติดไฟแดงก่อน ไฟแดงแรงฤทธิ์ ทีแรกเราคิดว่ามีด่านไง นะ รถติดสุดยอด ถึงแล้วถึงแล้ว โอเคนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะนะจ๊ะ